ตามกันต่อครับตี๋เล็กสายมันครับ พาทุกท่านครับมาดู กองสต็อกทรายนะครับจุดสต็อกทรายลานสต็อกทราย หรือว่าจุดที่จะมีการจำหน่ายทรายในอนาคต ที่บ่อทรายเสี่ยแบงค์ครับ บ่อทรายเสี่ยแบงค์ซับทรายทอง หลังปั๊มปตท.อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เรามีทรายสวยๆไว้คอย ให้บริการช่วงฤดูน้ำหลาก นะครับ ช่วงน้ำท่วมนี่ทรายมักจะขาดตลาด แต่ว่าเสี่ยแบงค์ ได้เตรียมการไว้หมดแล้วครับ งานนี้มีเฮครับหน้าฝน ทรายจากโครงการดินแลกน้ำครับ ซึ่งถูก ขุดเอามาสต็อกไว้ที่นี่นะครับบางส่วน ส่วนรถลูกค้านี่ก็ไปรับที่บ่อ 500 เมตรครับ จากกองสต็อกจุดนี้ วันนี้ครับโยกย้ายโกเบโก้ SK 200 นะครับมาทำการ ทอยทรายขึ้นกองครับ หลังจากที่รถ10 ล้อเอามาเท อัดเอาไว้ นะครับ เต็มไปหมดเลยด้านหลัง แท็กเตอร์ดันไม่ทันครับ แท็กเตอร์โคมาสุ ดันไม่ทัน เสี่ยแบงก์ก็เลย โยกเอาโกเบ SK 200 คันนี้ นะครับมาทำการ ตักขึ้นกองครับ คันนี้ก็จะเป็นรถเช่านะ รถจ้างรายเดือนนะสำหรับ เสี่ยแบงค์ เดือนละ 90,000 บาทนะครับให้มาประจำการที่บ่อทรายนี่ เดือนละ 90,000 บาทน้ำมันก็อยู่กับ เสี่ยแบงค์ ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ งาน เหลือระยะเวลาของโครงการอีก นะประมาณ5 เดือน นะครับเพราะโครงการมัน6 เดือน เดือนแรกนั้นน่าจะผ่านไปแล้ว เหลืออีก5 เดือนครับ ก็มีงานทำตลอด5 เดือนแน่นอนครับ แต่เกิดจ้างต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ ชิวๆเลยครับ วันนี้เห็น10 ล้อวิ่งคันเดียวนะ วิ่งมาเทที่ลานสต็อกนี่คันเดียว ตอนที่เข้ามานี่วิ่งสวนทางกันอยู่ แต่ว่า10 ล้อนั้นวิ่ง ทางลงอยู่นู่นนะครับด้านหน้า แล้วก็อ้อมกองทรายไปเทฝั่งนู้นครับไปเทอีกฝั่งหนึ่งของ กองใหญ่ เนื้อที่10 ไร่ครับ แปลงนี้แปลงที่เทอยู่ตอนนี้ เต็มจุดนี้ ด้านนี้ครับก็เตรียมพื้นที่ไปแล้วนี่ เกตไว้อย่างดีเลย เต็มตัวนี้ ข้างหลังอีกครับนี่ พื้นที่ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดสต็อกทรายทั้งหมดเลย ในห้วงเวลา5 เดือน ที่เหลือเนี่ย ทรายก็จะถูกนำมากองไว้ตรงนี้แหละครับ ในส่วนที่เอามาสต็อกก็ เอามาสต็อกอย่างเดียว ส่วนที่ขายหน้าบ่อก็มี ถ้ารถลูกค้ามา ก็ตักใส่รถลูกค้า ถ้ารถลูกค้ายังไม่มาก็ตักมาเทที่ลานสต็อก จัดหนักจัดเต็มครับ เสี่ยแบงค์ ก็มีเรือดูดจอมพลังถึง2 ลำ กองทัพรถขุดอีก อยู่ที่บ่อก็3 คัน แล้วก็อยู่ที่กองสต็อกนี่คันหนึ่ง จัดเต็มตลอดแหละครับเสี่ยแบงค์ เป็นกำลังใจครับ วันนี้ฉายเดี่ยว อยู่ตรงนี้ก็จะเงาเงาหน่อย สำหรับโกเบโก้ แต่ถ้าไปอยู่ที่บ่อก็จะอยู่ด้วยกันหลายคันนะครับ ตากขึ้นไป เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ